ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอ้า วันนี้มาทำซุ้มดอกไม้ไปส่งผู้ว่าเนาะนี่ผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับนี่เอาหัวหน้าผู้ซอยนบ
ต้นดอกไม้
ผู้ซอยจงกลผู้ซอยกบ
ต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้
ต้นดอกไม้ปะดิโอ้ต้นดอกไม้เอาหัวหน้าท่านกำนันนั่งคุ้มเข้มได้เดียวให้แล้วมาเดียวมันบ่ครับนี่
แล้วแน่นอน
ปาดทนายเอาผู้ซอยชัยฤทธิ์ผู้ซอยแหวบ่นี่หือผู้ซอยหยังนี่
ผู้ช่วยสุพรรณ
<laughs> ทางหุ่นผู้ซอยสุพรรณ
ผู้ช่วยสุรินทร์
นี่ก็ผู้ซอยหน่อยสายแข็ง
ผู้ช่วยจงกล
ครบทีม
ผู้ช่วยกบ ผู้ช่วยมานพ
บ่นะแล้วทั้งบนในผู้ซอยชัยฤทธิ์เราคุ้มบ่หนีเลยเป็นไงพ่อผู้ใหญ่คุ้มเข้มได้ติ
ดีดีครับ
ทั้งผู้ซอยเป็นไงผู้ซอย
เอาพักก่อนเดี๋ยวนี้กำลัง
ทันค่ำเด้ทันค่ำเด้
ว่าร่วมมือร่วมใจกันครับ
เออว่าเข้มแข็งว่าเอาให้แล้วเลยพะนะว่าปาด
นี่ครับ
พะนะ
ก็เศร้าหอดคำ
ผู้ช่วยหมูซีเฮานี่ผู้ช่วยเด่น
เหมือดหมื่นเดียวนึงดอกครับ
เต้เอานั่นพอผู้ใหญ่วางไหนสปอนเซอร์ใหญ่
ครับค่าเราก็จะเหมือดหมื่นเดียวงบไปสองหมื่นครับ
เต้
ครับ
สัวได้ประดับประดาเอา
ตัวสิได้ประดับก็สิสองหมื่น
เออ พอนะเลี้ยง
มีผู้ใดสิจ้างบ่ครับสองหมื่น
มิ อืมมีแต่ มีแต่งบส่วนตัวบ่นี่งบส่วนตัวออกกันหมดพอนะเอาสายเข้มแข็งเอาท่านกำนันสำราญมณีขาวเฮางบส่วนตัวหมดนี่พอผู้ใหญ่โมซีเฮานี่เมื่อคืนก็งานหมอลำก็เพิ่งลุล่วงไปด้วยความสวยงามเนาะ
ครับ เมื่อคืนก็ก็
ผู้ซอยหมู่เก่าเฮา
แบบทุลักทุเลแหล้วครับเมื่อคืนนี่
เด้ตีสี่ตีห้าพุ่นน่ะจังได้เข้าบ้านโอ้
ครับตีสี่ ตารับครับตานอนเพื่อพี่น้อง
เอา <laughs> มานี่มาเจอซุ้มดอกไม้อีกแม่นบ่เอาเอาสวัสดีครับผม